ท่านผู้ชมฮะเรื่องของความเห็นกับ MOU เนี่ย
อืม
มีความเห็นหนึ่ง
ครับ
ทีมงานเราเข้าไปดูให้นิดหนึ่งนะครับ Facebook อาจารย์ปิยบุตร
อืม อ๋อเห็นละ
ไวมาก
อ่า
นะอาจารย์ปิยบุตรเพิ่งโพสต์ Facebook เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับแสดงความเห็นต่อ
ครับ
MOU ที่ว่านี้
อืม
นะครับอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลนะครับอดีตเลขาธิการของอนาคตใหม่นะครับได้โพสต์ข้อความบอกว่า2ประเด็นที่ตนเองไม่เห็นด้วยกับ MOU การร่วมรัฐบาลที่นำโดยพรรคก้าวไกลนะครับแล้วอาจารย์ก็พูดถึง2เรื่องที่ไม่เห็นด้วยนะครับ โดยบอกว่า เรื่องแรกเนี่ยนะครับการเพิ่มข้อความ ใน MOU ที่เป็นข้อความที่บอกว่า ต้องไม่กระทบกับรูปแบบของรัฐและการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและการดำรงอยู่ในสถานะอันเป็นที่สักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ขององค์พระมหากษัตริย์ โดยอาจารย์ให้เหตุผลนะครับว่าที่ไม่เห็นด้วยกับคำคำนี้เพราะว่าข้อความอันนี้มันปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญปี 60 อยู่แล้ว การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขและรูปแบบของรัฐได้ การเขียนข้อความนี้ซ้ำลงไปไม่มีผลใดๆในทางกฎหมายและในทางการเมืองเพราะอย่างไรเสียรัฐบาลใดที่มาจากการเลือกตั้งก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐและระบอบการปกครองได้อยู่แล้ว พวกที่ทำแบบนี้ได้คือการก่อรัฐประหารฉีกรัฐธรรมนูญเท่านั้น เนี่ยฮะ ตรงกันข้ามเนี่ยการเขียนลงไปแบบนี้คือการแสดงออกแบบกินปูนร้อนท้องหรือวัวสันหลังหวะเสียมากกว่า
อืม
นะนอกจากนั้นเนี่ยการที่ MOU เพิ่มคำว่า สถานะอันเป็นที่สักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ขององค์พระมหากษัตริย์ก็อาจจะเป็นบ่วงรัดคอ ทำให้พรรคก้าวไกลต้องประสบปัญหาในการเสนอร่างพรบแก้ไขประมวลกฎหมายยามาตรา 112 เข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรได้ในอนาคต นะ อาจารย์ปิยบุตรบอกว่าผมเห็นว่าการเพิ่มถ้อยคำเหล่านี้ลงไปใน MOU จะเป็นการรัดคอพรรคก้าวไกลในภายหลังได้ เมื่อพรรคก้าวไกลเสนอ 112 นะครับ ก็อาจจะถูกสว สส และศาลรัฐธรรมนูญนำเอามาตรา 6 ของรัฐธรรมนูญมาผสมผสานกับข้อความใน MOU แล้วก็ขยายความตีความพิสดารมัดไม่ให้พรรคก้าวไกลใช้กลไกสภาแก้ 112 ได้นี่ประเด็นที่ 1 ประเด็นที่
อืม
2 อาจารย์ปิยบุตรบอกว่าที่ไม่เห็นด้วยคือการตัดเรื่องการผลักดันให้มีการนิรโทษกรรมเกี่ยวกับการแสดงออกทางการเมืองออกไป เหตุผลที่ไม่เห็นด้วยกับการตัดเรื่องการนิรโทษกรรมออกไปก็คือว่า พรรคก้าวไกลเนี่ยมีพันธกิจสำคัญที่รับมาจากความคาดหวังของประชาชน เยาวชนจำนวนมากในการยุติปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองที่พัวพันมาตั้งแต่รัฐประหารปี 49 นะ การจะแก้ไขเรื่องเหล่านี้ได้สำเร็จต้องใช้กลไกการนิรโทษกรรมให้กับบุคคลที่ถูกดำเนินคดีในความผิดเกี่ยวกับการแสดงออกทางการเมืองเสียก่อน กลุ่มคนเหล่านี้ไม่ใช่อาชญากรโดยสันดาน พวกเขาเพียงแต่มีความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างกันไม่เห็นตรงกันเท่านั้น การจะทำเรื่องเหล่านี้ได้สำเร็จสุดท้ายต้องไปจบที่สภาเพราะต้องตราเป็นกฎหมายนิรโทษกรรมแต่มันจะผ่านได้ก็ต้องมีเสียงข้างมากในสภาสนับสนุนดังนั้นเนี่ยถ้าทุกพรรคการเมืองร่วมรัฐบาล313เสียงเห็นตรงกันตั้งแต่วันนี้ก็เป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ นี่ฮะ นี่ อาจารย์พี่บอกมี2ประเด็นไม่เห็นด้วย นะการเพิ่มคำในเรื่องของสถาบันกับการตัดเรื่องของการนิรโทษกรรม
ครับ
นี่ฮะ
ครับนี่เป็นความเห็นล่าสุดเลยนะ
ใช่
สดๆร้อนๆนะฮะ
ใช่ใช่ก็คงจะนั่งมอนิเตอร์ไปพร้อมๆกับเราเนี่ยแหละฮะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเราอย่างที่ตั้งข้อสังเกตกันตั้งแต่ตอนรายการพิเศษแล้วนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่ก่อนจะคุยกับอาจารย์เนี่ยเราก็นั่งไล่ดูกันนะ
อืม
ว่า23 ข้อที่เราได้รับมาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยนะครับจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือตรงหรือเปล่ากับที่ออกมาก็นั่งไล่ฟังที่คุณพิธาอ่านทีละข้อเลยนะก็ไล่ปรากฏว่าเอ๊ะหายไปข้อหนึ่ง
อ่า อืมใช่ใช่ ตอนแรกนึกว่าข้าม
ตอนแรกนึกว่าคุณพิธาอ่านข้ามหรือเปล่านะครับปรากฏว่าพอไล่ไปไล่มาหายไปจริงๆก็คือเรื่องของนิรโทษกรรมแล้วก็ไปเพิ่มเรื่องของสาธารณสุขแทน
ยกระดับสาธารณสุข
ปรากฏขึ้นมาในข้อที่ประมาณ20กว่าซึ่งเข้าใจว่าเรื่องนี้น่าจะมีการพูดคุยกัน
อืม
ก่อนจะแถลงจริง
ครับ
นะฮะน่าจะมีการพูดคุยกันแล้วก็ท้ายที่สุดปรับเปลี่ยนเนื้อหานะครับให้ภาพของ
อืม
พรรคร่วมที่เห็นตรงกันมันปรากฏออกมาแบบนี้
อืม
นะ
ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ